เคยสงสัยใช่ไหมครับ น้ำจิ้มตามร้านอาหารเนี่ยทำไมเขาสีนวลนวลแล้วก็มีรสละมุนลิ้นกลมกล่อมกำลังดีเลย มาเลยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนมสดครับ เอาเครื่องปั่นมาเลยครับ ตามด้วยรากผักชีลงไปครับ แล้วก็กระเทียมครับ ตามต่อด้วยพริกขี้หนูสวนครับ แล้วก็ ต้นผักชีใบผักชีที่เหลือเนี่ยแหละครับนำมาใส่ลงไปเลยครับ เพื่อให้สีสันเข้มข้นขึ้นนะครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ ในส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปเลยนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ ตามต่อเลยครับ น้ำปลาครับ ตามต่อด้วยน้ำมะนาวเข้าไปเลยครับ แล้วก็นี่เลยครับตัวสำคัญนมสดครับ แล้วก็ตามด้วยเกลืออีกเล็กน้อยครับ เริ่มปิดฝาแล้วก็ปั่นทุกอย่างให้แหลกให้หมดให้ละเอียดเลยครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้า
สีของน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็จะมีสี ขาวนวลขึ้นมาอย่างนี้แหละครับ
จนถึงขนมหวาน อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน เชฟจอมหอมครัว สอนทำอาหารไทย
ถ้าคิดไม่ออกว่าจะนำไปกินกับอะไรนะครับ เดี๋ยวเชฟจะแนะนำให้ครับ อันแรกก็คือกุ้งแช่น้ำปลาครับ แล้วก็ อาจจะเป็นหมูมะนาวก็ได้นะครับ เป็นเมนูน้ำจิ้มซีฟู้ดนมสดที่ จะมีความนวลแล้วก็รสชาติไม่โดดไม่จัดจ้านเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดปกตินะครับ กินได้ครับ ไม่ท้องเสียครับ เชฟกินมาหมดแล้วครับ <laughs> เมื่อราดน้ำจิ้มลงบนกุ้งแช่น้ำปลาของเราแล้วนะครับ ก็โรยด้วย หอมเจียวแล้วก็ผักชีอีกสักเล็กน้อยนะครับ แม่เมนูนี้ เห็นแล้วกลืนน้ำลายตามเลยใช่ไหมครับ โอ้โห นมที่ใช้นั้นใช้เป็นนมสดหรือนม รสจืดนะครับ เมนูนี้สามารถนำทำกินหรือนำไปปรับนะครับทำขายสร้างงานสร้างอาชีพกันได้เลยนะครับ ถ้าอยากจะเก็บไว้ให้กินได้นานๆหลายๆวันนะครับ ก็ยังไม่ต้องใส่นมสด เวลาจะกินนะครับ ก็ค่อยเติมนมสดเข้าไปนะครับ หรือนมจืดนะครับ แล้วก็บีบมะนาวเพื่อกระตุ้นความเปรี้ยวขึ้นมาอีกเล็กน้อย เท่านี้เองครับ ก็มีความแซ่บเหมือนเดิมแล้วครับ